ไม่ควรพลาดรับชมคอนเสิร์ตฟรีครั้งแรกของวง BTS ที่ปูซาน ทำทั้งเมืองเป็นสีม่วง Busan World Expo สองพันสามสิบ สวัสดีทุกคนนะคะ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงสำหรับแฟนๆของวง BTS ทั่วโลก ที่สมาชิกทั้ง เจ็ด คน BTS บอยแบนด์ชื่อดังระดับโลกแห่งอุตสาหกรรม K-pop ที่พวกเขานะคะได้รับหน้าที่เป็นทูต Busan World Expo สามสิบ ของเกาหลีใต้อย่างเป็นทางการ ยังมีการจัดคอนเสิร์ตฟรีๆนะคะ แบบสดๆครั้งแรก และมีการรับชมผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน แบบฟรีๆนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย BTS Yet to Come ที่ปูซานค่ะในวันเสาร์ที่ สิบห้า ตุลาคม เพื่อส่งเสริมการเสนอราคาของเมืองในการเป็นเจ้าภาพของงาน World Expo สองพันสามสิบ ที่ปูซาน ทำทั้งเมืองค่ะได้กลายเป็นสีม่วงสวยงามตระการตามากๆ ถ้าเราไม่ได้ไปชมคอนเสิร์ตฟรีที่ปูซานก็ไม่เป็นไรเลยค่ะ เราสามารถรับชมผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน Weverse ได้ และทางโทรทัศน์ เจ ที บี ซี ของเกาหลีใต้ และอื่นๆอีกมากมาย รับชมแบบฟรีๆนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายตามที่แฟนๆ ได้ไปดูสมาชิกมีการซ้อมนอกหอนะคะ หนุ่มๆ ต่างก็ร้องเพลงไอดอล เพลง My Dog เพลง Boy With Love เพลง Fire เพลง Butterfly และเพลง Young Forever ค่ะ และอื่นๆอีกมากมาย แฟนๆ นะคะ ก็ตื่นเต้นไม่น้อยค่ะ ต่างก็บอกว่าเป็นไปได้ ฉันรู้สึกว่าพวกเขาทำทุกอย่างได้อย่างเต็มที่ น่าตื่นตาตื่นใจมากและตกใจไปในเวลาเดียวกัน พวกเขาได้พบกับประธานาธิบดีโจไบเดนพวกเขาคือตำนานที่มีชีวิต ใช่ ฉันเห็นด้วย วิดีโอที่พวกเขาเดินกับประธานาธิบดีเกาหลีใต้นั้นสุดยอดมากเลย พวกเขาคือตำนานจริงๆ มันเจ๋งมาก และฉันรอผู้ชายทั้งเจ็ดคนไม่ไหวแล้ว ตามที่ได้กล่าวไปนะคะ แฟนๆชาวไทยก็สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ในวันเสาร์ที่ สิบห้า ตุลาคม เวลา สิบหกนาฬิกานะคะ ก็คือ สี่โมงเย็นบ้านเรา ตามแอปพลิเคชันที่ตนเองสะดวกเลยนะคะ ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ